พารู้จักอีกหนึ่งสูตรผอมนอกกระแสแต่ดีเวอร์ อาหารเสริมโครเมียมช่วยลดความอ้วนไขมันสะสม แถมได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักตามท้องตลาดเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ แต่คุณเคยลองสังเกตส่วนผสมของตัวอาหารเสริมดูไหม มีหลายแบรนด์เลยนะที่ใส่สารมาตัวหนึ่งที่มาช่วยคุมน้ำหนัก นั่นก็คือโครเมียม อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเนาะ แต่ช่วยเรื่องลดน้ำหนักได้ดีเลย เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย สำคัญมากๆในกระบวนการเผาผลาญน้ำตาลกลูโคสจากคาร์โบไฮเดรตและไขมัน โดยกลไกของตัวโครเมียมเนี่ยคือการนำน้ำตาลกลูโคสจากข้าวแป้งเข้าไปในเซลล์เพื่อนำไปเปลี่ยนเป็นพลังงานสำรอง ช่วยรักษาปริมาณน้ำตาลในร่างกายให้คงที่จับไขมันที่ทานเข้าไปไม่ให้ถูกย่อยหรือดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและช่วยลดความอยากน้ำตาลได้นะส่งผลให้น้ำหนักเนี่ยลดลงที่สำคัญโครเมียมช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันทำให้อินซูลินเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นมีงานวิจัยทดลองในคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคอ้วนเนี่ย80 คนโดยให้กินโครเมียม 1,000 ไมโครกรัม 40 คนส่วนอีก 40 คนเนี่ยไม่ต้องทานพบว่ากลุ่มที่ทานโครเมียมน้ำหนักและค่าไขมันลดลงโดยปริมาณโครเมียมที่คุณหมอแนะนำให้ทานในคนทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ 200 ไมโครกรัมต่อวันนะคะแต่ในงานวิจัยเขาทดลองที่ 1,000 ไมโครกรัมต่อวันในคนที่เป็นภาวะโรคอ้วนเนาะอย่าสับสนกันเนาะคุณหมอหลายๆท่านเนี่ยมักจะให้กับผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือคนที่มีภาวะต้านอินซูลินเพราะว่าจะปลอดภัยและก็ส่งผลดีต่อน้ำหนักในระยะยาวได้นั่นเองแต่ก่อนที่คุณหมอจะสั่งจ่ายเนี่ยก็ต้องซักประวัติกันก่อนเนาะเพราะว่าตัวโครเมียมเขาก็มีข้อควรระวังเหมือนกันเช่นคนที่ตั้งครรภ์โรคหัวใจก็ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนไม่ควรทานติดต่อกันนานเกิน 6 เดือนเพราะจะทำให้เกิดภาวะเสี่ยงไตวายได้ในบางคนเนี่ยทานแล้วอาจเกิดอาการท้องอืดคลื่นไส้ยี่ห้อที่GURUCHECKมองว่าโอเคปลอดภัยก็มีหลายยี่ห้อเลยเช่นของตัวฟาร์มานอดตัว GNC แล้วก็ Life Extension ก็โอเคนะคะซึ่งก็สามารถทานคู่กับอาหารเสริมลดน้ำหนักตัวอื่นได้นะสุดท้ายนี้นะคะอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ใช่ทางลัดลดความอ้วนเนาะเราต้องควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECKสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย